ครับผมก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับ สวัสดียามบ่ายยามนะครับยามสายๆบ่ายๆแล้วกันนะ เอฟ ซี วันนี้นะครับได้ไปเดินมาบุกมาหลายบ้านเลยนะ แต่ก็อุ้ยจะมีของเก่าอยู่เนี่ยสององค์นะครับที่เหลือเป็นของใหม่หมดเลยนะครับ วันนี้นะครับโอ้โหได้พิเศษนะหลวงปู่ทวดได้มาใหม่สององค์นะครับ ปู่ทวดคิดว่าน่าจะเป็น คนละพิมพ์กันนะ เอฟ ซี องค์นี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเนื้อนวะใช่ไหม เอฟ ซี เนื้อแบบนี้นะครับ ผมเปิดไว้องค์นี้นะเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี สามารถต่อรองราคาได้นะครับ นะผมดูเป็น นี่อันนี้เป็นเนื้อนวะเลยนะดูง่ายเลยนะครับแสงไฟวันนี้อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ เอฟ ซี พอดีที่บ้านกลับมาที่พิจิตรแล้วไฟมีแค่ดวงเดียวนะครับ อ่า นะครับ สวยน่ารักนะครับองค์นี้ เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดที่ชื่นชอบดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับตะไบนี่เก่ามากนะครับ เอฟ ซี ดูไม่ไม่ไม่คมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อน อ่าตะไบไม่คมนะ นี่ ถูกใจทักมาได้ครับผมอ่าวันนี้เปิดไม่แพงนะอันนี้เปิด สามพันห้าร้อย บาทต่อมาอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้พอคุยกับเขาเขาบอกต้องตีเป็นพิมพ์ A นะพิมพ์แบบนี้แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกถูกหรือเปล่านะ อันนี้เปิดไว้ สองพัน บาทนะครับ เอฟ ซี เปิดถูกกว่านั้นนะครับอันนี้เปิด สองพัน บาทพอท่านใดชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะครับโอ้โหสวยคมนะครับอย่าบอกใครเลยนะองค์นี้สวยคมมากท่านใดไม่ชอบเนื้อนวะนะครับองค์นี้ก็แจ่มสวยเหมือนกันจริงๆอยากจะเปิดราคาเท่ากันนะแต่องค์นี้ผมเอา สองพัน พอนะครับถูกใจนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม บีมือรองนะครับโอ้โหเนื้อย่นได้ใจเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์อีกหนึ่งเนื้อที่ค่อนข้างชอบเลยนะค่อนข้างชอบเป็นส่วนตัวนะครับนะ โอ้โหพวกคราบดินคราบอะไรนี่เก่านะครับผมเปิดไว้ องค์นี้นะเฉพาะองค์นี้ผมเปิด สามพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับถูกใจทักมาได้นะครับ เนื้อหาแบบนี้เก่าแบบนี้โอ้โห เอฟ ซี ดูหล่อล้ำบึกนะครับ หล่อล้ำบึกเลย หล่อ ช่อนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีนะครับเก่าลึกลับมากใจจริงอยากจะเปิดเกินนี้ซะด้วยซ้ำนะครับแต่เอาราคาแบ่งปัน สามพันห้าร้อย บาทพอนะครับ เอฟ ซี ถ้าถูกใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอะไรเอ่ยนะครับจีวรเขาเป็นแบบอุด้วยนะตีเป็นของแปลกได้ไหมครับ เอฟ ซี ผมเปิด สองพัน บาทแล้วกันนะครับชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะครับจะต่อมา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่พันเจ็ดร้อย หนึ่พันแปดร้อย หนึ่พันเก้าร้อย สองสามพันก็แล้วแต่นะ เอฟ ซี แต่ผมเปิดราคาไว้ที่ สองพัน บาทนะครับพิมพ์แบบนี้เนี่ยหาแบบนี้ผมดูเป็นเก่าโบราณนะอ่าโอ้โหเพิ่งเห็นว่าตรงเสียนตรงหัวเขาก็มีเป็น เหมือนออกเป็นนูนๆนะเหมือนเป็นอุเหมือนกันนะ เอฟ ซี เนี่ยไม่น่าจะใช่หล่อแต่น่าจะเป็นแบบอุนะครับ ยันอุ นี่ก็เหมือนผมคุ้นๆว่าถ้าเป็นก้นแบบเนี้ยจะต้องตีเป็นกุเจดีหรือเปล่านะ เอฟ ซี อ่าอาจจะเป็นกุเจดีวัดบางคลานนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับเนื้อหาวันนี้โอ้โหเนื้อหานี่ดีมากๆนะครับ เอฟ ซี เก่านะครับได้กลับมาพิจิตรวันนี้ได้เจอของแปลกนะครับแหลกลานเลยนะครับองค์นี้ผมดูเป็นพิมพ์นิยม A นะครับ เอฟ ซี เปิดเท่ากันนะครับเอาเปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถต่อรองราคาได้นะ เอฟ ซี ถ้าชื่นชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้เปิดเบาๆเลยนะครับวันนี้รอแบบรอทั้งบึกเลยนะครับเนื้อหาดีเนื้อนี่แบบ แก่มะขามเปียกเลยนะ เอฟ ซี ตรงไหนที่แบบผิวเปิดก็ดูแบบน่าใช้นะครับส่วนตรงไหนที่ผิวปิดก็เนี่ยเก่าแก่มากนะครับ เหมือนจะลงรักเก่ามาด้วยนะ เนี่ยต้องตีเป็นนิยม A นะครับ ท่านใดชื่นชอบถูกใจนะครับสไตล์นี้นะโอ้โห บอกเลยว่าสวยเด็ดนะครับไม่แพ้องค์ไหนเลยนะครับองค์นี้ เอา เนี่ย สามพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถต่อรองราคาได้นะจะต่อมา สองสามพัน ก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับแล้วแต่จะให้กำไรนะต่อมาองค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับผม ไม่แน่ใจผมว่าเล่นกิ่งไม่เป็นด้วยนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ เอฟ ซี อุดกิ่งด้วย เอฟ ซี รู้ไหมว่าที่ไหนนะผมไม่รู้นะครับ เนี่ยกิ่งดังนะครับกิ่งไม่ตาย ท่านใดทราบที่ก็ลองบอกผมหน่อยนะครับแต่ผมไม่รู้จริงๆนะครับองค์นี้ อันนี้เขาเป็นทะลุนั่นนะครับเนี่ยแต่ว่าอาจจะเป็นพวกเศษ ผงเศษอะไรนะ เป็นหล่อโบราณนะครับ เอฟ ซี ถูกใจทักมาได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ากิ่งที่ไหนเพราะผมว่าไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ ถูกใจทักมาได้นะ ต่อมาองค์นี้เป็น เขาเรียกว่าภาพขุนแผนนะน่าจะเป็นกลุ่บ้านกลางนะครับ เอฟ ซี นะผมตีเป็นกลุ่บ้านกลางแล้วกันเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับสามารถต่อรองราคาได้ นะต่อรองราคาได้เป็นพระเนื้อดินนะครับ เอฟ ซี เนื้อดิน เคยปิดไปแพงด้วยนะครับองค์นี้พอดีกลับบ้านแล้วก็มาเจอของเก่าๆที่บ้านก็หยิบมาถ่ายนิดนึงนะครับ เนี่ยเนื้อดินเก่า เปิด สองพัน บาทนะครับ สามารถต่อรองราคาได้นะหรือจะโทรมาสอบถามก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็น เมื่อก่อนอะผมเคยขายไปองค์นึงนะขายผู้ใหญ่ใจดีไปปล่อยให้ผู้ใหญ่ใจดีไปปล่อยไป สามพัน กว่าบาทนะ เอฟ ซี วันนี้ผมเปิดเท่ากันเปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะเมื่อก่อนผมขายไปไม่รู้ที่เลยนะพอขายเสร็จแล้วเพิ่งรู้ที่นะครับ เอฟ ซี นี่เนี่ยองค์นี้เป็นปกโพหลวงพ่อกวยแล้วกันนะครับเขาจะมีเป็นอุด นี่อุดเป็นเขาเรียกตะกรุดด้วยนะครับไม่รู้องค์นั้นอุดหรือเปล่านะ เก่านะครับ เอฟ ซี บอกว่าโอ้โหน้องโดนขายแบบตกราคาให้เลยนะวันนั้น ก็ เนี่ยผมเปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยจริงๆ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยเหมือนจะราคาเท่าที่ผมปล่อยไปองค์แรกเลยนะครับท่านใดชื่นชอบก็โทรมาสอบถามได้นะครับหรือจะแอดไลน์มาก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับต่อมาองค์นี้เป็นพระปิดตานะ เนื้อผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็น สำริดหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี แบบเนี้ยเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะครับ เก่าไม่รู้ที่นะพระปิดตา ปิดตาเก่าไม่รู้ที่ ท่านใด มีองค์ไหนนะครับข้องใจอยากจะสอบถามก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ อย่าลืมนะครับ เบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับ ผมรับสายตลอดหรือจะ add ไลน์โทรในไลน์มาก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับ เอฟ ซี ต่อมาองค์นี้องค์สุดท้ายนะครับ เป็นปกโพนะเขาเขาตีเป็นพ่อเงินวัดท้ายน้ำกันนะ เอฟ ซี เขาตีเป็นของวัดท้ายน้ำนะ เก่ามากนะครับ ท่านใดชอบถูกใจนะ องค์นี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ จริงๆอยากใจจริงอยากจะเปิดคือ สามพัน บาทขึ้นไปนะ แต่แต่เอาแค่ สองพันห้าร้อย บาทพอนะ ถูกใจก็ทักมาได้นะครับ เนื้ออย่างกับสมเด็จนะครับ เอฟ ซี คมกิ๊บเลยนะครับ อันนี้ก็ตีเป็นปกโพวัดท้ายน้ำนะ ปกโพพระเงินนี่แหละ ท่านใดดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบถูกใจตรงไหนนะ นี่ก็สวยคู่เลยนะครับ ถูกใจสามารถทักมาสอบถามได้ โทรมาสอบถามได้นะครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ